สวัสดีจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้เนาะ นะ มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดกับข้าวกินนำกันพี่น้อง เดี๋ยวเราเตรียมของแล้ว เดี๋ยวมาแกงปลา ปลาเฮาสาอยู่นาเอง ปลานาบ่แม่นซื้อ
ตาหน้าตาตา
ปลานาที่ปลาตาแล้วว่า อันนี้ใส่ผัก บ่ทันได้ล้างหั่นเตรียมไว้ซื่อๆ ผักบ่ทันได้ล้าง เดี๋ยวเราจะเสียบไก่ไว้พี่น้องเสียบไก่ไว้ถ้าขายมื้ออื่น เสียบไว้ถ้าหมัก หมักแล้วเราเอาออกขาย ปีก ปีกละสิบบาทเนาะอันนี้เราบ่ทันได้หมักเด้อพี่น้อง บ่ทันได้หมัก เดี๋ยวแม่เราล้างปลาก่อน ผักที่เราเตรียมไว้ก็จะมี ใบแมงลักหรือผักอีตูบ้านเฮาแล้วก็ต้นหอม ที่ขาดบ่ได้นี่ ผักแกงขมพี่น้อง ผักขมผักแกงขมนี่ ที่มันอยู่ในท้องนานั่นออกบัดนี้พอเฮาแกงไปจะออกขมขม ซดน้ำแต่ว่าเฮาก็ใส่บะขามตัดให้มันเป็นส้มๆขมๆน่ะนะมันถึงแซ่บ ส่วนปลาแม่เรา คั่วได้เรียบร้อย ปลาช่อนปลาช่อนพี่น้องปลาค่อปลาค่อนาตัวใหญ่ๆเลย สองตัวอิ่ม แกงซดน้ำฮ้อนๆแกงปลาค่อ เนาะ ตอนนี้น้องบีกินปตี หนาวใส่เสื้อแขนยาว แขนแตกหมดแล้วล่ะ แดด แดดแห้งแดดแห้ง มาแล้วล้างผักอยู่ มันมั่วแสงแดดพี่น้อง ล้างสองน้ำ
มันไม่กี่ดิน
พอ พอแล้วเก็บมาแต่หน้า
โอ้กับผักมีผมผักหอมบัว
เราต้องล้างออกดีๆเพราะว่าผักกินขมมันอยู่น้ำขี้ดินพี่น้องคันเราบ่ล้างออกดีๆมันสิหัด บ่ต้องห่วงว่าล้างหรือบ่ล้างบ่ล้างกินบ่ได้แน่นอน เดี๋ยวสิว่าเป็นหยังคือบ่ล้างผักข้างหน้าบ่ล้างแกงบ่ได้กินบ่ได้เพราะว่ามันหัด เราต้องล้างอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งแม่เราข้างหม้อ มาอันนี้แม่เราเตรียมเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นบักเขือเทศและกะพริกสดทุบทุบทุบใส่เอาพี่น้อง มะเขือเทศพริกสด มาทุบใส่เอา น้ำตะไคร้ ใส่ถุงเลยใส่อันถาดมันบ่หลม ตะไคร้ แล้วก็มะขามเปียกพี่น้อง มัว มัวแสงแดดแห้ง
มะขามอมหวานเด้อพี่น้อง
มะขามต้นของเจ้าของเนาะ
บ่แม่นว่าใส่หลายและได้มันนั่นนะ
แม่น บักขาม
มันบ่ส้ม
หวานอมส้ม กะกะกะบ่ถือว่าส้มหลาย
พอได้กิน
ส่วนมากจะออกหวานหลายกว่าแต่ว่ามันก็ พอพอได้เย่อกันได้อยู่พี่น้อง
มะขามต้นของเจ้าของ
ดีกว่าเราไปซื้อเนาะ เพราะก็เย่อกันได้ดีกว่าเราไปซื้อเพราะว่ามันจะได้ตัดกันกับผักขมมันจะออกขมๆส้มๆนะ แม่เราข้างงามไว้ มันมีกินข้าวกี้ ข้างน้ำ น้ำมันเดือดเข้ากัน กำลังเดือดแล้วล่ะ เราก็ปรุงรสในถ้วยไปเลยใส่น้ำปลาร้าลงไปพี่น้อง เพราะว่าเขาก็จะไปลงหม้อ
น้ำปลาร้าไง
น้ำปลา เขาปรุงรสบ่แม่นว่าเฮาพอเด้อพี่น้องปรุงรสไปมึงซะก่อน เนาะยามน้ำปลาเฮายังสิบ่ได้เละคันมันบ่นัวหรือจั่งใดเฮาก็แฮ่งค่อยเติมใหม่ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย แล้วแต่ผู้มักผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ แล้วแต่ศรัทธาคน
มันเดือดจังสิเดี๋ยวปลาลง
แม่น นี่ที่แม่เราใส่ก็จะมีตะไคร้ มีตะไคร้มีพริกสด มีบะเขือเทศ น้ำปลาแดก น้ำปลา เกลือ ผงชูรส ลงไปนิดหน่อย เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ปรุงแบบเต็มที่อะนะพี่น้อง อันนี้เฮาปรุงแค่ออเดอร์ไปซื่อคันมันบ่แซ่บหรือบ่ทันได้นัวเฮาก็แฮ่งมาปรุงใหม่ หลังจากที่เฮาใส่ผักใส่หยังลงไปแล้วเฮายังมาปรุงกันอีกทีนึงเนาะนี่เฮาก็รอให้แต่หม้อเดือดหม้อเดือดแล้วเฮาก็จะเอาปลาไปลง มันเป็นปลาค่อนาปลาค่อบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ยสาปลาก็มีปลาดอกพี่น้อง
สาปลา บ่ได้ปลาอุ้ยแม่ส้มปลาเจ้าเป็นไป
บ่
น้องบีว่าสิอันทายตอนแม่แล้วเฮ็ดส้มปลาให้เมืองส้มปลาตองทายบ่ได้เสียงเพลงเพิ่นแห้งน้องบีลงคลิปให้บ่ได้เลยกินข้าวกี้มันร่างเดือด
นั่นมันบ่เดือดมันข้าว
ต้องรอให้น้ำเดือดเท่ากันพี่น้อง แกงปลาแล้วปวดขาแล้วหนาวใส่เสื้อแขนยาวเอาเดี๋ยวรอหอเดือดกันเดือดแล้วแม่
โอ้ย
ต้องให้หม้อน้ำเดือดเดือดเด้อพี่น้องมันแห้งเอาปลาลงมันแห้งบ่คาวคันเฮาใส่น้ำบ่เดือดมันจะคาว ปลาช่อนนาตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องได้ปะอืมลงหม้อไปเลยเราก็ยังแต่จะเอาผักลงอ่ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็ค้างไว้จนปลามันสุกพุ่นล่ะให้เนื้อปลามันสุกซะก่อนแล้วน้องบีจะปิดฝาหม้อไว้
ปิดมันดอกลูก
บ่ปิดป่ะ
มันสิปรุง
โอ้มันสิปูมขึ้นแม่แล้วว่า จอนฟองอากาศออก ขาดค่ะ
เดี๋ยวคือเราก็ซุปปลาซุปเอาผักลง
ไปบีบอีกป่ะ
อืม เราก็ต่อยยุดมือได้คน
ไปซ้ำ มื้อนี้วันหยังวันอาทิตย์
เออ
เพิ่นอยู่บ่บุ
อยู่บ่ฮู้แต่ว่าบ่แม่นวันศีลเพิ่นอยู่เพิ่นนั่นเว้น
อืม เพิ่นประจำอยู่หันเลยเนาะ
แม่น
เขาเจ้าบีบดีดีเด้อพี่น้องตอนนั้นน้องบีพายายไปบีบกับบ้านนี่แหละแต่ว่าตอนแม่เราไปนี่น้องบีบ่ได้ไปเพราะว่าน้องบีค้าขายของ นี่ก็สบายแน่ก็คือว่าน้องบีขายตอนเช้าเจ็ดโมงกว่าน้องบีก็ได้เข้าบ้านแล้วกลางเว้นก็พอได้เฮ็ดเวียกเฮียน สำบายกว่าแต่กี้อยู่พี่น้องแต่กี้นี่น้องบีกลับเข้ามาค่ำบ้านนี่เนาะ สัวสัวสินั่งขายหมดมื้อหมดเว้น อันนี้ไข่แน่เลยมาเปลี่ยนเป็นเมนูขายยามมื้อเช้าเอา ไล่เมืองไปไล่เมืองมาซื้อไก่มาบางหันนี่โลเก้าสิบขาดทุนไปยี่สิบบาท <laughs> ขาดขาดทุนไปยี่สิบบาท
ขึ้นของใหม่
ซื้อซื้อมาสองโลมันร้อยแปดสิบได้
แต่มันก็ได้นั่นแล้ว มันเฮ็ดแล้วก็เลยเฮ็ด
แมนได้ได้ร้อยหกสิบ ว่าเจ้าของได้ใส่แบบว่าน้องบีต้องใส่ใส่ปีกไงเลยกว่าเขาบอกแบบว่าปีกปีกสิบบาทแต่ว่าส่วนมากอยู่น้ำตลาดเขาเพิ่นสิเอาปีกครึ่งอะนะ
มีปีกไง
ปีกอันอันนั้นเลยอันนี้คือน้องบีเอาปีกเต็มมาเลยอะนะมันก็เลยได้ขายง่ายแล้วน้ำหนักมันน้ำหนักของมันมองมองเนื้อเงาปีกมันอะของมันสิหนักอะนะ เนาะน้องบีก็เลยแบบว่าเออซ้ำมันเพราะว่าเขาเคยขายแบบนี้ก็เขาสิไปเอารถเอาปีกกลางมันน่ะมันมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องปีกบนมันน่ะนะ ตอนแรกว่าสิเอาเป็นปีกบนโอ้ยเพิ่นเคยกินแบบปีกเต็มน้ำเฮาแล้วก็เลยปีกเต็ม ซ้ำมันมื้อหน้าเฮาแฮงไปแต่เช้าน้องบีไปสวยมื้อเช้าบ่ได้ตั้งนาฬิกา ไปตลาดตีสี่กว่าตีห้า ปกติต้องไปแต่ตีสามนะมันแฮงจะได้ของแบบว่าของของตลาดของแม่ค้าเพิ่น เพิ่น
เขาเจ้ามาส่ง
แม่ค้า อืมแม่ค้าไปรับของมาขายปกติน้องบีก็ได้กำไรอยู่เที่ยละห้าสิบหกสิบไปอยู่ ซ้ำมัน เนาะ เฮาแฮงเปลี่ยนพลิกแพลงไปใหม่ เฮาก็ขายไม้สิบบาทคือเก่า
อันนี้บ่ทายบ่นี่ มัม
นี่เฮาก็สอดฟองอากาศออก ส่วนไก่ผู้ใดอยากกินต้องมาตั้งแต่ ตีห้ากว่าเพราะว่าน้องบีออกไปตั้งตลาดตีห้ากว่าค่ะซั่น สิมาสวยมันมันบ่ทัน เนาะเพราะว่าน้องบีต้องฟ้าวกับเด็กน้อยแม่พี่น้องฟ้าวกับผู้ปกครองเพิ่น ซื้อกับข้าวกับน้ำเด็กน้อย จนไทบ้านว่าป๊าดมาไปแต่ดึกแถบ่ทันได้แกล้ง ตีห้ากว่าบ้านเฮามันยังเหมือนมืดอยู่แล้วมันแฮงหนาหนาว มันก็มืดอยู่ แต่ว่าเวลามันนั่นมันมันบ่ถาคนได้เวลา เวลามันแป๊บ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 เดียวเท่านั้นล่ะ
เวลามันบ่รอเด้
แม่นเวลามันบ่รอมีแต่เฮาล่ะเขียวกับเวลา สัวสิย่างไก่สุกเฮาก็ต้องลุกแต่เช้าอีกพี่น้องต้องย่างไก่ไว้เพราะว่าไปฮอดเขาเจ้าบ่ถาเด้เขาเจ้าต้องแบบว่า ได้ได้ได้กลับไปพร้อมเลยอะนะ เฮาต้องลุกแต่ตีสามต้องเตรียมย่างไก่ไว้ พอดีปะ
ปากอีกแล้ว
เติมน้ำปลา นั่นละน้ำปลา อืม โอ้ยกินหอม ซดน้ำฮ้อนๆเด้อพี่น้องซดน้ำฮ้อนๆกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ออกขมๆส้มๆจักหน่อยแซ่บใส่ผักกินขม แต่ว่าคนคันคนบ้านนอกเฮากะคนอีสานเฮานี่เพิ่นเพิ่นก็อาจจะรู้จักเนาะว่าผักกินขมเนาะแต่ว่าคันถ้า
นั่นแหละ
คนภาคกลางเพิ่นอาจจะบ่ค่อยรู้จักปานใด แต่ว่าเพิ่นเพิ่นจะรู้อยู่แต่ว่าเพิ่นเอิ้นผักอิหยังน้องบีก็บ่รู้แต่ว่าน้องบีบ้านน้องบีเอิ้นผักกินขม
ก็สิบ่เก่งขมคือกันแก่นขมคือกัน
เนาะ แกงขมนี่ละมั้ง แกงขมกับกับผักขมมันคนละแบบ ผักผักขมขมมันจะเป็นใบใหญ่ๆ
ผักขมหนึ่งมันกับผักขม ต้น
อืม
อันนี้ผักขมหน้าผักขม
อันนี้ผักขมหน้า
ด่าง ที่พืชไปน้ำขี้ดิน อันนั้นมันก็ขึ้นเป็นต้น
อันนั้นก็มันเป็นต้นเนาะเอามาลวกกินอันนั้นอันนี้ก็ลวกกินได้
แน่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 เป็นหยังจังปล่อยออกมา ที่เขาเรียนในห้องน้ำ
ช้อนฟองอากาศถิ่ม ทุกระบะ
ดูปลา
ตัวปลาพี่น้อง
เป็นฝานใหญ่ๆ
ตัวใหญ่อีหลีเด้ คนละ เปียงละฝานไปเลย
ฝาน อืมผักลง
เปียงเปียงเปียงไปเลย นี่เขาก็เอาผักลงไป เต็มที่
ใหญ่ๆ
กินจูใจเลยหมอใหญ่
แนวยายเพ่งมักตัว
ๆย่ายย่ายแล้วมา
แกงใส่จั่งซี้เลากินดี
แม่น
ผู้เฒ่าเนาะ มักของจั่งซี้
ใส่หม้อ เต็มหม้อเลยพี่น้องมึงมึงมึงแต่ขนาดบรรจุน้ำมันโหลด เกือบเกือบฮอดหม้องปิดฝาหม้อนะ เนาะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเฮาก็ให้ผักสุกซ้ำนั่นล่ะ แม่ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะเฮาก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามน้องบีพาอ้วนทุกๆคลิปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำแม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เฮ็ดกับข้าวหรือว่า เฮา สิมีกับข้าวเมนูใดแซ่บๆมาสู่กิน ปิดแก๊สโลด
บ่แม่เปียจักหน่อย
บ่ มีกับข้าวเมนูใดมาสู่กินพี่น้องก็รอติดตาม หรือว่าเฮาสิพาไปไสก็แฮ่งรอติดตามเบิ่งคลิปต่อๆไปเนาะ ก็ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องให้กำลังแรงใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำสำหรับมื้อนี้น้องบีก็ลำลาไปก่อน รอติดตามกันในคลิปต่อไปเนาะ ไปก่อนแล้วก็สวัสดีจ้าพี่น้อง